แน่น้องเป็นเด็กม.3 ที่กำลังจะขึ้นม.4 หรือเปล่าครับกำลังเลือกเข้าสายวิทย์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่กัปตันนะครับมาเกริ่นก่อนว่าวิชาเคมีเนี่ยน้องเปิดเทอมไปจะเจออะไรกันบ้างครับ อันนี้คือหน้าตาของหนังสือนะครับที่น้องจะเจอนะ เปิดมาน้องก็จะเจอตารางธาตุครับใช่น้องจะเรียนตารางธาตุก่อนเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อหากันบ้างนะครับบทที่1นะครับจะเป็นการสอนเรื่องความปลอดภัยครับ feeling แบบเดินเข้าไปในห้องแลบแล้วเราจะเจออะไรบ้าง บทที่2นะครับเราจะเรียนวิวัฒนาการของอะตอมนะว่าแบบอะตอมหน้าตาเป็นยังไงวิวัฒนาการเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงครับและบทที่3นะครับเราจะเรียนเรื่องพันธะเคมีนะครับจะเป็นการสอนว่าธาตุเนี่ยรวมกันได้กี่แบบนะครับมีลักษณะกี่พันธะอะไรบ้างนะครับแล้วสารประกอบเราจะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับถ้าฟังดูแล้วก็จะเป็นเนื้อหาค่อนข้างบรรยายทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นม.4 เทอม1นะครับตั้งใจเรียนดีๆนะครับเป็นคำเตือนจากพี่นะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานกับพวกเราทุกคนนะครับในการต่อยอดบทถัดๆไป และเคมีจะไม่จะมีแต่ทฤษฎีนะ มันจะมีคำนวณด้วยตอนม.4 เทอม2เปิดเทอมนี้พี่กัปตันก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีนะครับเตรียมตัวดีๆนะเจอกันตอนเปิดเทอม